หน้าลานอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยสิริสยามครับ
แขนยกสอง ติดแห้ง
คู่สุดท้ายอ้าว
เวลามันยกมันตีแห้งอยู่แล้ว
สวัสดีครับกุมารดอย
ครับ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็แพ้ครับเต็มที่แล้วครับผม
คู่ต่อไปก็บอกว่าเป็นคู่ถนัดห้าดาวอีกหนึ่งคู่ครับ
ทำไมอ่ะมัน
ก็เขา
ที่เพชรยินดีจะ
เป็นไง
น่า
ให้
เขาเวทใหญ่กว่าครับ
สุดยอดมวยไทย
เขาเวทใหญ่กว่า
เบอร์ต้นๆของวงการ
ครับผม
อืมโดยรวมพอใจผลงานตัวเองไหมครับ
มวยไทยเลยในตอนนี้ ฝ่ายแดงครับยี่สิบหก
ก็
ปีจากสงขลา
ยังครับต้องชนะครับถึงพอใจ
ส่วนน้ำเงิน ยี่สิบสี่ ปีจากหนองคาย
คิดว่าต้องไปแก้ไขตรงไหนบ้างครับ
สองคนนี้เคยเจอกันมาสามครั้ง วันนี้ที่น่าสนใจ
ครับ
หลายนี่นะ
คือฝ่ายแดงเขาชนะมาสามครั้งครับ
ก็สไตล์นี้แหละครับผม
ต่อน้ำหนักได้หนึ่งปอนด์
ก็ให้ออกเร็วกว่านี้
ร้อยสามสิบสอง
อืม
ปอนด์ต่อ ร้อยสามสิบสามปอนด์
แล้วน้องมาเป็นไงบ้างครับ
ดูเหมือนว่าปอนด์เดียว
ก็น้องมาต่อยดีครับผม
ต่อยดี
ปอนด์เดียวจะมีอะไร
ครับต่อยยากครับ
ทางด้านของคมตัด
เร็วด้วยนะ
เร็วครับ
ที่เคยชนะมาสามครั้งเลยนะปกติก็
คิดว่าจะมีภาคสี่ไหมครับเนี่ย
ขึ้นมาแล้วต่อแล้วด้วยต้องบอกว่า
ทำฟอร์มอีกก่อน
ถ้าร้อย
ไม่
ถ้าฟอร์มก่อนเนาะ
สิบแปดมีบอกดิ
ถ้า ถ้าน้ำหนัก
วันนี้จะเป็นอย่างไร
ถ้าร้อยถ้าลดได้
ร้อยสิบแปดมี
ไม่พอแล้วอ้าวพี่เล็ก
ร้อยสิบแปด ได้ก็น่าจะมีครับ
ขอเสียงให้แฟน
สิบแปดนะ
ครับ
บอล
เออถ้าจะมีถ้าจะมีภาคใหม่
สิบแปดสวยเลยนะ
แต่ว่าคง
ก็ต้องน้ำหนัก
ไปดูมวยครับอ้าว
แต่ว่าคงไป
กุมารดอย
ไม่รอช้าครับปรบมือดัง
คงเป็นไปไม่ได้ครับ
เออน้องน่าลงมาไม่ได้แล้ว
ต้อนรับนักชกจากแดนใต้วัยยี่สิบหก
ครับ
ปีครับมุมแดง
ร้อยสิบเก้าก็ไม่ไหวแล้วน้อง
คมประตักอ
อืม
อัจฉริยะ
แต่วันนี้ทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับ
ครับขอโทษแฟนๆทุกคนครับที่คอยเชียร์คอยติดตามครับต้อง
ต่อยแบบเสียด้วยนะครับไฟนี้ ลูกเตะก้านคอรักใจด้วย
ขอโทษจริงๆครับก็วันนี้ก็แพ้แล้วครับเดี๋ยว
ไม่ธรรมดา ส่วน
ไฟหน้าเดี๋ยวทำให้ดีกว่านี้ครับ
ต้องบอกว่าอยู่ในจุด
โอเคครับขอบคุณครับกุมารดอย
แต่ต้องร้อยสิบแปดหน่อยนะ
แคบโพนครับ